ก็สวัสดีครับทุกคนวันนี้แล้วก็อยู่ในอ่า จี ที เอ SAN นะครับทุกคนนะ เรื่องเสียง โอ้ โอเค แล้วเราก็จะไปเอ่อทำอาชีพใหม่นะครับทุกคนนะ แล้วเราก็กดเข้าไป จี พี เอส กันนะครับทุกคนนะเป็นเซิร์ฟที่เออมันน่าจะมันอยู่นะทุกคนนะ แล้วเราก็ไปดูราคาก่อน ถ้าเกิดราคามันดีราคาจะขึ้นทุกชั่วโมงนะครับทุกคนนะ เราจะไปที่ตลาดกันนะครับทุกคนนะ <coughs> ทุกคนทุกคน โอเค เราก็ขี่ไปเรื่อยๆนะครับทุกคนนะ จ้อง โอเคเดี๋ยวเราก็เดินไปเลยนะครับทุกคนนะตอนนี้โอ้โหเราก็อยู่ในระยะที่ไกลมากเลยนะครับทุกคนนะ มันอยู่ไกลมากนะคนดูโอ้โหโคตรไกล โอ้โห โอ้ กดและในจังหวะนี้เราก็ใกล้ถึงแล้วนะครับทุกคนนะ <coughs> โอเคและตอนนี้เราก็มาถึงที่ตลาดแล้วนะครับทุกคนนะ เฮ้ย เราก็จะไปดูราคากันนะครับทุกคนนะ นมวัวราคาเท่าไหร่เนี่ยเฮ้ยโอ้โหโลละสี่สิบผมว่ามันราคาน้อยมากเลยครับทุกคนนะ เนื้อผมว่าไม่เอาหรอกมันยากเกินไป ส้มไม่มีนะครับทุกคนนะ ฟักทอง โอ้โหฟักทองโลละสามสิบโคตรน้อยข้าวสาร ใช่ไหม โอ้โหข้าวสารโลละสามสิบห้าโอ้โหตรงนี้นมวัวได้แซงไปแล้ว ยางพาราเท่าไหร่ โอ้โหทำไมแบบราคามันน้อยจังเนี่ย เศรษฐกิจน่าจะไม่ดีนะครับทุกคนนะแร่ผมว่าผมค้านขวดแล้วล่ะ ตอนนี้ผมว่าผมต้องไปทำนมวัวนะ นมวัวแล้วสี่สิบแพงสุดแล้ว โอ้ โอ้สี่สิบนะครับทุกคนนะผมว่าต้องไปทำอะไร ว่ารถนี้มันช้าเกินไปแล้ว ต้องเรียก วี ไอ พี ออกมา โอเค เดี๋ยวเราก็ตาม จี พี เอส ไป งานถูกกฎหมาย งานผิดกฎหมายผมว่าเลเวลผมยังไม่ถึงนะครับทุกคนนะ ผมก็เลยไม่สามารถขึ้นได้นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย รีดนมวัว โอเค เอาชิบหายแล้วไง เอาเฮียเฮีย เอา เอา เดี๋ยวเดี๋ยว ผมลืมล็อกรถทุกคน โอเค เดี๋ยวเราก็ไปกันเลย อือหือ อย่างรุนแรง กล้องก็ได้แบบกล้องก็ได้ กล้องประมาณนี้ ยกยกล้อครับตรงนี้ โอ้โห อือหือ โอ้ โอ้โห อย่างเท่ โอ้โห อย่างเท่
お前はもう死ん。
เฮ้ย คุณมาทำอย่างนี้ได้ยังไง รถผมไปไหน เฮ้ย ไม่นะ รถหาย โอ้โห ทุกคน รถผมหาย โอ้ รถหายทุกคน เฮ้ย รถมันหายไปไหนวะ เอาได้ไงนั่นไง โอ้โห คนนั้นเขาเป็นคนที่ชั่วร้ายมากนะครับ เขาขี่ไม่ตรงเลน โชคดีนะ รถเราไม่เป็นอะไรนะทุกคน โอเค แล้วก็ขี่ต่อไปนะ อือหือ แล้วจังหวะนี้ แล้วก็ขี่ต่อไปนะ อ๋อ โอ้โห แล้วเราก็วับไปกันเลย อืม โอ้โหมีตำรวจด้วย ตำรวจก็คือวงสีฟ้านะครับทุกคนนะอยู่ตรงแผนที่นะ ฟาร์มวัวผมว่าก็คงไม่ยากอะไรมากโอ้ทะลุบ้านได้ด้วยน่าภูมิใจ โอ้โซลาร์เซลล์ทุกคน นี่ เดี๋ยวเราก็สมัครงานนะครับทุกคน แล้วก็ไปสมัครงานกับคนดูแลฟาร์มวัวนะ เฮียอะไรสัตว์ เออแล้วก็สมัครงานนะครับทุกคนนะ แล้วก็บอกว่ารีดนมข้างหน้าโอเคตรงนี้นะครับทุกคนนะ แล้วก็เขียนคำว่ารีดนมนะ ยาก รีดนม อืม ยังไงไง รีดนมสองนะครับทุกคนนะแล้วเขียนคำว่าเลขสองไปด้วยนะ เคลียร์ แล้ววัวก็มาหาเรานะทุกคนนะแล้วก็ทำการอสิบดีเฮเฮกันนะครับทุกคน อ้าว ได้นมวัวไปสามกิโลนะครับทุกคน โอเคแล้วก็รีบต่อไปนะทุกคนนะพิมพ์เราก็ได้ โอเครีบไปรีบไป อ้าวทำไมผมพิมพ์เมื่อกี้ไม่ได้วะสงสัยมันแบบต้องถอยไปก่อนนะ <coughs> ผมเดินไม่ได้นะทุกคนตอนรีดนมโอ้โห ถอยไปแล้วก็รีดนม โอเค แล้วเราก็รีดต่อไปนะ อืม ว้าว รีดนม โอเค เดี๋ยวผมก็จะทำต่อไปเรื่อยๆนะทุกคน โอ้โห เชีย รีดนมซอง เราก็ทำต่อไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะบอกว่าครบร้อยนะทุกคน แล้วก็สามารถรอได้ด้วย โอเคแล้วก็รีบต่อไป ยาวไปยาวไป เอาไปให้ เฮ้ย อ๋อทุกคนตอนนี้ก็รีดไปก็ได้เท่าไหร่แล้วแบบนึง รีดนมสอง กดตัว Y เพื่อดูนะทุกคน ไอเทมของถูกกฎหมายของผิดกฎหมายของของของอาชีพ โอเค นมวัวเราได้ที่ ยี่สิบก็น่าจะสามสิบนะ สามสิบอันนะทุกคน ต่อไปเอาไปเอาไป เอ้า โอเค รีดนมวัวอยู่ที่ราคาสี่สิบโอ้โหผมว่าแบบโคตรน้อยเลย รีดนม ถึงนานเท่าไหร่ผมก็จะทนเพราะผมทำเพื่อคนดูโอเค อือหือรีบไปครับรีบไป ยาวไปยาวไป รีดนม โอเคผมว่าจะทำถึงห้าสิบอันก็พอนะ ไอเทม สิบสี่แล้วทุกคน โอเคเอาอยู่นะ เก็บของอาชีพ สิบสี่โอ้โห ตอนนี้ก็สี่สิบเจ็ดแล้ว โอเคเราก็จะได้ห้าสิบพอดีนะ อ๋อ โอ้โหครบแล้วทุกคน เดี๋ยวเราก็จะไปลาออกจากงานกันแล้วครับทุกคนเพื่อนำไปขายที่ตลาดนะ ขายเอ่ออะไร ออกจากงานนะทุกคนอ้าวทำไมออกไม่ได้นะฮัลโหล เดี๋ยวเราต้องเคลียร์กับ เจ้าของฟาร์มแล้วออกจากงาน อ้าวเคลียร์แล้วไง เออไปเลยไปเลยหรอก โอเค เราก็ไปที่ตลาดกันนะทุกคน อ้าว นี่หรือว่าเรายังออกไม่ได้เออออกได้แล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราก็ซิ่งไปกันเลย โอ้โห <coughs> โอ้ทุกคนดูโคตรแรง มาอยู่ที่ไหนเนี่ย โอเคแล้วก็ขี่ไปเรื่อยนะครับทุกคนอ้าวชิบหายแล้วไงเสียง โอเคทุกคน เราก็ขี่ไปเรื่อยนะทุกคน เอ้าทุกคนทำไมเป็นทางเลี้ยวอย่างนี้เนี่ย เอ้ามันเป็นไร งั้นเราก็ตรงไปเรื่อย มีทางเลี้ยวทางนี้อยู่ โอ้ทางไปนี่มันแบบยากอยู่นะทุกคนแต่ไม่เป็นไรผมก็ขี่ไปเรื่อย เพราะมันคือทางที่แบบขี่ง่ายมาก พอไปทางนี้น่าจะใกล้นะแล้วก็หาทางเลี้ยว มันน่าจะมีทางเลี้ยวนะตรงนี้แล้วกัน ตรงไปเรื่อยดีสุดแล้ว อ๋อตอนนี้เราก็จะถึงแล้วนะทุกคนเลี้ยวตรงนี้แล้วก็ปัดโค้งตรงนี้ อืมปัดโค้งอย่างเทพ เอานี่ไง โอเคแล้วก็ขายนมวัวกัน โอ้ทางดีๆมีไม่ขึ้นสุดยอดเกิน โอเคแล้วก็จะไปขายนมวัวกันนะครับทุกคนโอเค สี่สิบห้าห้าสี่ยี่สิบก็คือสองพันนะทุกคนนะ เย็ดเค เดี๋ยวเราก็จะฝากธนาคารนะทุกคนนะ นี่ไงฝากธนาคาร เอ ที เอ็ม ไป โอ้เงินธนาคารก็เยอะอยู่นะ สี่หมื่นหก ผมจะฝากสักสามพันห้าสามพัน สามพันเฉยๆก็ได้ โอเค งั้นเราก็ประมาณนี้นะทุกคนนะ ก็ เราก็ทำไปแล้วนะทุกคนนะ เดี๋ยวถึงห้าสิบยอดวิวนะทุกคนนะ เดี๋ยวผมจะทำคลิป อี พี สามนะครับทุกคนนะ ตามต่อไปนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ